สวัสดีครับ ผมเด็กชายกรกิจนามโคตร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นผู้ลงสมัครประธานนักเรียนหมายเลข1พรรคไร้สาระครับนโยบายของพวกเรานะครับ 1. ส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัยในการเข้าแถวนะครับ 2. พี่ๆจะพาน้องๆเทขยะให้ลงหลุมนะครับ 3. ส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัยเคารพสิทธิของผู้อื่น และมีจิตสาธารณะช่วยเหลือผู้อื่นครับสโลแกนของพวกเรานะครับ เรียนดีกีฬาเด่น เน้นกิจกรรมนำพาสู่อนาคตขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรพัฒน์จำปา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ลงสมัครเป็นประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2563 หมายเลข 2 พรรค We Love กตก นโยบายพรรคมีดังนี้ค่ะ 1. ดูแลจัดระเบียบการเข้าแถวของน้องๆ ทั้งตอนเช้าและตอนกลางวันให้อยู่ในความเป็นระเบียบ 2. กำกับติดตามการทำความสะอาดของแต่ละกลุ่มสีอย่างเคร่งครัด เพื่อความสะอาดของโรงเรียน 3. จัดตั้งเวรทำความสะอาดห้องน้ำอย่างชัดเจน และมีการตรวจสอบติดตามอย่างเคร่งครัด สโลแกนของพรรคนี้นะคะ โรงเรียนมีระเบียบ มีเกียรติและฉลาด มีสุขและสะอาด ไม่อยากพลาดเลือกเบอร์ 2 ขอบคุณค่ะ